ตัวที่2ครับ Big Camera นะครับ Big Camera ก็ขายอะไรก็รู้อยู่ฮะกล้องถ่ายรูป
ครับ สำหรับคนชอบ ชอบกล้องถ่ายรูปก็จะรู้จักบริษัทนี้เป็นอย่างดีฮะ
ครับผม ครับก็โอ้โหดูกำไรแล้วปี57นี่136ล้านปี58มาถึง459ล้านเติบโตอย่าง กระโดดกระโดด
มากข้างนะพี่สันติ
นั่นสิครับ
ครับ
เอาละปันผลนี่กันหาก 0.06 บาทต่อหุ้น XD วันที่27 เมษายนครับ ครับดูต่อเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมมันกำไรมันดุดันขนาดนี้ ก็หลักๆนะครับก็คือรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยจาก 3,100 กว่าล้านมาเป็น 4,200 กว่าล้านเลยเพิ่มมาเป็น
ครับ โอ้หนึ่
1,000 กว่าล้านนะครับ
งในนั้นต้องมีผมอยู่แน่พี่สันติ
<laughs> ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ
ผมเพิ่งไปรับเลนส์ใหม่มา
โอ้ อ๋อรู้แล้ว
ครับ
ครับกำไรขั้นต้นก็ตามมาครับ ก็เพิ่มขึ้นนะครับก็196ล้านครับ รายได้อื่นๆก็มาอีก222ล้านครับเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โหมันคือได้ทั้งกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นแล้วมีรายได้อื่นเพิ่มขึ้นอีก222ล้านมาดูกันว่ามันคืออะไร นะครับคือกำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นคงเดาไม่ยากอะครับก็แน่นอนฮะก็คือขยายส่วนแบ่งการตลาดได้สูงขึ้นเกินกว่า50%จากการที่กล้องกลุ่ม mirrorless นะครับได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าใหม่ที่นิยมกล้องที่มีคุณสมบัติเหนือกว่าสมาร์ทโฟน
ครับ
และจากการที่กล้องกลุ่มนี้มีน้ำหนักเบามีฟังก์ชันการใช้งานไม่ซับซ้อนจึงทำให้ความต้องการซื้อกล้องประเภทนี้ในปี58สูงขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์
ครับ โอ้ผมก็อยากได้เหมือนกันพี่สันติ
แล้วครับ
รองบประมาณอนุมัติอยู่ฮะ
ครับก็อันนี้ฮะเขาก็พูดถึงนะเขาบอกกล้องกลุ่มนี้ขายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม137%แสดงว่าเป็นเท่าตัวเลยครับมันไม่ใช่
ครับ ครับ
10-20% นะครับขายเพิ่มกันขนาดนี้
แต่หุ้นตัวนี้ก็มีประวัติว่าเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำราคาลงไปอย่างน่ากลัวเลยนะ
อ๋อครับช่วงที่กลับมาเทรด
กลับมาใส่ใหม่ครับ
ครับช่วงนั้น ครับ ครับแล้วก็รายได้อื่นนะครับก็คือที่บอกเพิ่มขึ้นมา200กว่าล้านนั่นแหะคือ ดอกเบี้ยรับจากเงินฝากประจำของบริษัทนะครับแล้วก็ส่วนลดรับและเงินสนับสนุนที่ได้รับมาจากตัวแทนผู้ผลิตสินค้าแบรนด์ นะครับ เงินสนับสนุนที่ได้รับเนี่ยจากทางตัวแทนผู้ผลิตสินค้าเนี่ยเพื่อเป็นการสนับสนุนการกระตุ้นยอดขายและ สนับสนุนกิจกรรมทางการตลาดต่างๆดีครับ
เออดีนะ
ดีเลยครับ
ครับ
ครับผมก็ผลมาจากการเพิ่มขึ้นของยอดขายในระหว่างปีเนื่องจากรายได้ในส่วนนี้โดยปกติจะแปรผันตาม ยอดขายโดยในส่วนนี้เพิ่มจะเป็นการขึ้นในทุกส่วนของรายได้ส่งเสริมการขายไม่ว่าจะเป็นเงินพิเศษที่อิงจากปริมาณการขายหรือทั้งเงินสนับสนุนเพื่อจัดรายการส่งเสริมการขายที่เป็นการเพิ่มขึ้น ก็เนื่องจากผู้แทนจำหน่ายเองก็มีการทำโปรแกรมเพิ่มการขายสินค้าในบางชนิดสินค้า ครับก็ อะไรอะไรก็ดีไปหมดฮะ <laughs> ครับก็เลยเป็นสาเหตุนะครับ
ครับ อืม
ที่ทำให้กำไรมันโดดขึ้นจริงๆ ผมก็จำได้ครับอาจารย์นุ้ยเคยบอกว่า ไอ้กล้องถ่ายรูปอะมันเรียกว่าอะไรฮะมันแยก กลุ่มลูกค้ากับสมาร์ทโฟนไปแล้ว มันจริงด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับชัดเจนมากพี่ขันติมันลูกเล่นแล้วก็
ครับ
วิธีการแล้วก็นาน เขาเรียกอะไรการนำไปใช้งานแตกต่างกันครับ
ครับผม
ครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ซีเรียสเรื่องการถ่ายรูปขึ้นมาหน่อย แล้วก็ต้องมีกำลังซื้อด้วยนะพี่ขันติ mirrorless นี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับ
เท่าไหร่แหละครับ
ก็
ประมาณ
ขึ้นครับหมื่นขึ้นครับ
หมื่นขึ้นอ๋อ
ตัวเมาส์ที่สามารถใช้เลนส์ร่วมกับ DSLR ได้ด้วยครับ
อ๋อครับเอ๊ะหมื่นขึ้นอย่างนี้ถ้าเป็นซื้อตอนปลายปีที่แล้วก็จะมีโอกาสได้ส่วนลดภาษีอะไรตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย
มีโอกาสเป็นไปได้
นั่นสิฮะ
ครับ
อ่ะทีนี้ผมก็เลยมาดูภาพนี้ครับ คือ มันมาปูดเอาตอนไตรมาส 4ครับ
โอ้นั่นไงนั่นไง
เนี่ยผมว่าผมก็สงสัยอยู่ ไตรมาส 21 20 33
แต่บ้านอื่นก็โอเคนะ
ครับไตรมาสอื่นโอเคหมดฮะโอ้แต่มานี่สุดๆเลยฮะ ครับก็ประกาศปันผลนะ6สตางค์นะครับเทียบกับราคาปิดหุ้น 1.96 วันนี้ก็คิดเป็นยิว 3.06% ครับ
ครับเยี่ยมเลยครับ
ก็
ได้ตั้ง
เยี่ยม
3% เนี่ย
ครับ ไปกันต่อเลยฮะเดี๋ยว มีเยอะฮะ
<laughs> มีเยอะ
ครับอันนี้เป็นเกษตรไทย International Sugar Corporation ถ้าตัวย่อจริงๆก็คือ KTIS นะครับ
ติดนะครับ
KTIS นะครับก็ดูกำไรแล้วก็ลดลงนะครับจาก 1,365 ล้านเหลือ 729 ล้านนะครับแต่กระนั้นก็เถอะ ก็ยังมีปันผลให้นะครับ 0.1 บาทต่อหุ้น
ครับ
XD วันที่ 29 เมษายนครับ
ครับผมเอ้ยพี่ BIG นี่ราคาประมาณบาท90กว่าเองอ่ะ
ครับ 1.96 ครับ
แล้วงบออกอย่างนี้ PE น่าจะกดเหลือประมาณ15เท่าผมว่ามันน่าจะน่าสนใจนะ
ปึ้งปึ้ง อะไรประมาณนั้น
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยขอดู
Q1
ขอดู Q1 แล้วกันขอดู Q1 ก่อน
เพราะบางทีเหมือนกับว่าไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่าเหมือนอะไรรถคันสุดท้ายอะครับที่ดึงอะไรยอดขายปีอนาคตมาใส่ในปีปัจจุบันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับเป็นไปได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วยอดของคนที่เล่น mirrorless นะครับผมก็กลัวอยู่ว่า กลุ่มของจำนวนคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเพาะ
ครับ
ครับผม
เนอะคือโอกาสจะซื้อซ้ำใน3 เดือนติดกันนี่คงยากใช่ไหมครับ
ก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่บ้ากล้องพี่สันติเพราะว่าพอมีกล้องแล้วก็จะต้องมีเลนส์ติดต่อมา
โอเคครับ โอเคโอเคครับ ครับเค